เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง จ่มหยังน่ะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ป้าลุง FC ทุกๆ ท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเลย ป้าลุงเอ้ย เฮ็ดหยังนะ เฮ็ดหยังนะ ออกกำลังกายบ่นะ กินบ่ อีหล่าอยากกินบ่ หือ หือ อีหล่าสิกินนี่แหละ หือ อ่ะ ทุจ้าแน่ ทุจ้าแน่กว่า ทุ ตื่นแต่เฮิงเติบแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ จ๊ะ หือ ใช่แล้ว ฮะ จ๊ะ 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 มาแล้ว กินบ่ ฮะ เจ้าอยากบ่ กินยาเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย เจ้าอยากบ่ เจ้าสิกินบ่ มีทางพี่ ฮะ เจ้าอยากบ่ อ้าว กินลูกละ จับนม จับแม่มกินเองก็เป็นบ่ เออ นอนลงอ่ะนี่ นอนลง นอนลง มันจังไหลออกฮะ มันเปื้อนมานอนเฮาแล้วฮะ ฮะ ฮะ กินได้ไหมลูก มันเหี่ยนะ มันเหี่ยนะ มันเหี่ยใส่มันนอนเฮาน่ะ นี่ นี่ ทางนี้ กิน เออ ใช่ละ หืม ใช่ ส่องเบิ่งพ่อบุญนะ พ่อบุญยังไปเข้าห้องน้ำอยู่เลยลูก พ่อบุญเฮาไปเข้าห้องน้ำ เอามาปิดไว้ เอามาปิดไว้ เอาปิดไว้ เอาลูก อ่ะ ถ้าลูกบ่กินนะ เอาปิดไว้ อย่ามันเปื้อนเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวมดสิจื้อมานอนเฮาได้นี่ นี่ นี่ เอาลูก อ่ะ เอา เอา ບໍ່ໄປແລ້ວລູກ. ຈຸ່ມ ຈະ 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 ອັນໄດ ໄດ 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 ອາປູໄຕ ໄດ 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 ເຮັດປາກຈູດູ ເຮັດປາກຈູດູ ເຮັດປາກຈູດູ. ຫັນໜ້າມາພີ້ກ່ອນ ຫັນໜ້າມາພີ້ກ່ອນກວ່າ. ເອີ ນີ້ໆ ຫັນໜ້າມາທາງແມ່ຈ່ອຍພີ້ ຈູນະ. ດື້ມາຍັງມານອນເຮົານະ ມານອນຕົວນະ ເບິ່ງ ຮະ. ໄປໃສ? ຕື່ນມາລະຊວນໄປໂລດອັນນີ້. ຖ້າຊວນພໍ່ບຸນເດີ ພໍ່ບຸນໄປ ຍັງໄປເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳເດີ. ຖ້າຊວນພໍ່ເດີ ໄປ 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 ໄປເດີ ໄປ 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 ໄປເດີ ຖ້າຊວນພໍ່ເດີ ເດີ. ຈະເອ ຈະເອເດີ ຈະເອເດີ ຈະ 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 ຈະເອ ຈະເອ ຈະເອ. ເບິ່ງ ເບິ່ງ ແມ່ເບິ່ງໃຫ້. ເບິ່ງແນ່ ຫຍຸ້ງມາແລ້ວຫາ ມັນນອນຫາ ຫຍຸ້ງມາແລ້ວ. ຫົວຈະຊິປອກລະ ເອົາ ເອົາ ເອົາ. ຕົກເດ້ລູກ ຕົກເດ້ຫາ. ມາເລີ ມາເລີ ມາເລີ. ໂອ້ ເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ? ຫືມ? ຢາກຫຼິ້ນໃສ່ແມ່ອີກ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ແມ່ຕີກ່ອນ ມື້ນີ້ເບິ່ງ ຕີຄົນນ້ອຍກ່ອນເບິ່ງ. ໄປເລີ ໄປເລີ ໄປປະໄອ້ນີ້ ປະ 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 ປະໄດ້ນີ້. ຈັບແດ່ ຈັບແດ່ຕິມືນະເຮີ້ຍ ຈັບແດ່ ຍ່າງກໍໄດ້. ເຮັດຫຍັງເຮີ້ຍນະ? ຮະ ຕູດລົງແນວນັ້ນແລ້ວບໍ່? ບໍ່ອົມລູກຫຼ້າ ບໍ່ອົມ ໃຜຊິອົມ? ອູ້ ເວົ້າໃຫ້ອົມ ເຮັດປາກຕູນໃຊ່ລູກ. ໃຜຊິອົມ ໃຜຊິອົມ? ທຸຈ້າກ່ອນ ທຸກ່ອນ ທຸຈ້າກ່ອນ ທຸຈ້າກ່ອນ ທຸຈ້າ. ຕະໜ້ອຍໆ ຕະໜ້ອຍໆ ຕົບມື ຕົບມື ຕົບມືແປະໆ ຕົບມືແປະໆ ຕົບມືແປະໆ. ຕະໜ້ອຍໆ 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 ໜ້ອຍໆ ໜ້ອຍໆ ຕະໜ້ອຍໆ ໜ້ອຍໆ ໜ້ອຍໆ. ເພິ່ນເຫັນພໍ່ເພິ່ນເປີດປະຕູເຂົ້າມາ. ເນ່ຍ ໃຜລູກ ໃຜນະ ໃຜລູກ ຮະ ໃຜນະ ຮ້ອງນະແມ່ ພໍ່ ຮ້ອງດູ ພໍ່ ຮ້ອງນີ້ດິ ຮ້ອງບໍ່ລູກໄປ. ຮະ ຕົກນະຮະລູກ ບັດເອີຍ ມຶງ ນີ້ ໃຜມານີ້ ໃຜນີ້ ຊິໄປທາງໃດ? ເຈັບບາດ ເຈັບບາດ ໃຜລູກນະ?
ຈ໊ະເອ ຈ໊ະເອ.
ຄືນແລ້ວ ຄືນແລ້ວ ຍົດນ້ອຍຍົດໃຫຍ່ຢູ່.
ຈ໊ະເອ.
ແມ່
ໃຫ້ມາພໍ່ບໍ່ລູກ ມາພໍ່ວ່າ
ໄປໄໝ?
ຮະ?
ໄປໄດ້ໄໝລູກ? ອີ ຄືນເອົາແພຍັດເຂົ້າປາກກະພຶກກະພືດິ ວ່າ
ມາທາງນີ້
ໄປແມ່ ຈັກໜ້ອຍແລ້ວນອນໄປລະຮະ.
ນອນໄດ້ນີ້ ໜຶ່ງ ສອງ ນອນໄດ້ໄດ ເອີ ນອນໄດ້ໄດ ນອນເດີ ຮະ ນອນເນາະ ນອນນະ.
ນັ້ນ ລະນອນແລ້ວ ນັ້ນ ນັ້ນ ລະນອນແລ້ວເດ້ ຕຸ້ມຜ້າແລ້ວເດ້. ມາແລ້ວແມ່ລູກ ໄປແລ້ວ ໄປຫາລາວນະ.
ຢາກຫຼິ້ນຢູ່ແຖວນັ້ນແຫຼະ ເຄີຍຫຼິ້ນຢູ່ແຖວນັ້ນບໍ່? ຫຼິ້ນແຕ່ໄມ້ພະນັກກັນບໍ່?
ຈັກຊິຫງາຍຫຼັງມື້ໃດລະຕິ.
หา เพิ่นอยากย่างเด้ พี้ พ่อเฮาอยู่ทางพี้โด ปะเด้ย วาสนา
ยืนนะ อยากยืน อ้าว ตก
ตกเด้อหาลูก
เอา เอา เพิ่นตก เอา
ตกนะ
สิตกเด้อ สิตกเด้
อย่าเคาะลูก เจ็บมือนะ ไหม้นะ พี้ พี้ มาทางพี้ เนี่ย มาหลิ้นนำอีพ่อพี้ไว้
อ๋อ
ย่างมา ย่างมานะแม่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เบิ่ง เบิ่ง แม่ปล่อยมือก็เบิ่ง ล้มนะฮะ นั่งลงดีๆ ตึม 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 นอน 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 กัดปากคนก่อน นอนกัดปากกันก่อน นอน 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 ส่องหาหยังน่ะ ส่องหาหยังนั่น วะ ส่องหาหยัง เฮ็ดหยังน่ะ เฮ็ดหัว หาหัวคันไดงอยบ่ ไปปะไอ้นี่ ไปปะไอ้นี่ ปะ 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 เสื้อหลุดบ่ น้ำลายหลุด น้ำลายเป็ดบ่ น้ำลายเป็ดบ่ ปะ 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 หาเอาแข้งลงเฮ็ดหยังน่ะ
มาเลย
ไปหลิ้นนำอีพ่อไปลูกไป มา ไป ไป
มาเลย
มีอีพ่อเปิดกับกะน่ะ เจี๊ยก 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 เจี๊ยก
เ
จี๊ยก เจี๊ยก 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 บ่ ลิงมันร้องเจี๊ยกเจี๊ยก มันก็วิ่งกันปูไปมา เจี๊ยก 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 เพลงลิงอะเพิ่นมักเด้พี่น้องเอ้ย เจี๊ยก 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 มันเต้นแนวใดลูก มันเต้นแนวใด เจี๊ยกเจี๊ยกอะ มันกระโดดแนวใด เจี๊ยก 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 มันชอบวิ่งกันอยู่ไปมา เจี๊ยก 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 กาบ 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 เป็ดอาบน้ำในคลอง เอาลงเฮ็ดหยังแข้ง เอาลงเฮ็ดหยังแข้งนั่น เอาขึ้นมา นั่นๆ มันหลุดลงมาเบิดอะหา มาลูกมาแม่ พี้มาเบิ่งอีพ่อพี้ละ อีพ่อเลาเฮ็ดหยังนะ เบิ่งเจี๊ยกๆ น่ะ เจี๊ยก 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 แล้ววะ ลิงมันชอบวิ่งกันอยู่ไปมา เจี๊ยก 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 นี่ ดึงลงมาหยังเสื้อแม่จ่อยนั่น ไห้บ่ ไห้ให้จบจูนใช่บ่ ไห้ให้จบจูนใช่บ่ ดึงลงมาเฮ็ดหยัง จักหน่อยก็ลูกหัวปกนะฮะ อยู่นำพ่อบุญเด้อ แม่ไปเลยซะเด้อ เด้อ ดื้อนี่เด้อ ไป
ลงลูก
เฮ็ดไรบาดนี่
โดดลงมา โดดลงมา โดดลงมาได้ไหม
เฮ้ยน่ะ คือนอนเฉยบาดนี้ บ่ ยุงหลายแท้นี่ นี่คือตอ
ยุงตัวน้อยๆ นะ ก้นแหลมๆ นะ ชัดได้นี่
อย่านะ เพราะมันหยวมบุบบาดเดียวเลย ลูกเจ้านะ อีพ่อเรามีกับกะนะ ไปเบิ่งกับเราไป ไป ไปไหม เพิ่นประกาศยังไง
แจ้งข่าวว่านะกำบ่ เบิ่งหอมหน่อย
ให้พ่อเติมแน่ ให้พ่อเติมแน่ บ่ได้เติมหลายมื้ออะค่ะ
ไปหอมหน่อย โอ้ย เจ็บท้อง
อันเหยียบท้องให้พ่อแน่ลูก
อันเหยียบท้องได้ไหม
เหยียบท้องให้พ่อแน่
เหยียบท้องได้ไหม เหยียบท้องได้ไหม เหยียบท้องก่อน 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 อ่ะ นั่งนิ่งๆ นั่งนิ่ง
โอ้ย ขี้เดียดเด้ บัดคุยโทรศัพท์นะ โทรศัพท์ก็หอม สะออนเด้ สะออนเด้ บัดละมาเฮ็ดบ่นั่น เอาไว้พอไม้ช็อตยุงอะ
เฮ้ย ช็อตเบิ่ง ช็อตก้นก่อน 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 ช็อต เจ๊ก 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 เจ๊ก
ฮอดหน่วย ฮอดอันหน่วยเฮาเฮ็ดทางอะไรมื้อนะคะ บ่ได้ลงแบบ โตยังลูกนะ โตยังเขียวๆ นะ มาเลย เฮ็ดหยังอะนะ กระบุกกระบับอยู่อะนะ เจี๊ยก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  เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก ใช่ลูก ดียองเจี๊ยกเจี๊ยก อ่ะ เหยียบท้องให้พ่อแน่ เหยียบท้องให้พ่อดู สบายดีเด้อพ่อบุญ ลืม
สบายดีพี่น้องเอ้ย
ลืมแม่จ่อย
นอนอยู่เนาะ
นอนแหละ
บ่ได้ล้างเนาะ
บ่ได้ล้างแหละ ธรรมชาตินี่แหละ
ใช่ดอก
ลงไปเทื่อนึงแล้ว เออ
เจ้าเป็นหยัง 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 จ๊กจ๊กจ๊ก มัน ฮะ หอมแก้มนี่ ไม่ ไม่ ไม่
เฮ็ดปากปิ้นออกมา เพิ่นบอกว่า
อันนี้ก็เหนียว เอาใหม่ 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 มา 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 เอาใหม่ มา มา
ให้ลาวหอมแน่
เอาใหม่ มา มา แข็งไป เอามา มา ปากปิ้นนะ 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 มา ข้างนี้ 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 ข้างนี้มา
นี่คะแนนบ่ นั่น จุกหน้านี้แล้ว จุกหน้าแล้วนี้แล้ว
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตีก้น ไปจ้ะ
ขึ้นมาบ่
ไป ไป เอา
มาใช่ไหม ไป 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 จ๊ะ จ๊ะ
ไป
จ๊ะ ได้หน่อย กินยังน่ะ คือทำปาก อ๋อ เจ้าเฮ็ดปากจูใช่บ่อีก
ได้แล้ว คำปากจูนะ
อีพ่อลาวบ่มักเลย อีหล่าเฮ็ดปากจู
ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้อง
เพิ่นอัดหูหลังเพิ่นเมี้ยนได้ เอาขี้โชกอัดหูหลังเนี่ย
เบิ่งสิหอมนี่มา มาสิหอมนี่มา
ให้ลาวหอมแน่ ลาวคิดฮอดนั่น
เอาไหม
มาเด้อ เจาะบ่ ใช่ลูก ไอ้ติดเด้ ติดติดนะ อีหล่าฮ้องติดติดเป็นบ่ ไอ้ติดไปโรงเรียนแล้ว เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งอีหยังติดนะ เฮ็ดหน้าเยอะบ่ เฮ็ดหน้าเยอะบ่ โอเค สา แม่จ่อยจบคลิปก่อนจ้ะ อะ ดีในพอไป โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
เว้าว่าจบคลิปนี่คือพื้นโลด ลูกก็เลยดีใจโลดนี่ ดีใจโลด แจ๊ะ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  ขึ้นมาทันทีโลด